อะไรคะ
คนถ่ายอยู่นี่อ้าวรูปนี้คนถ่ายอยู่นี่คนถ่ายอยู่นี่ครับผม
นี่ เอาขอเสียงปรบมือให้กับคนถ่ายภาพนี้ด้วย
เออ
คุณพี่ค่ะ
โอ้โหยังไม่จบ
คือไม่มีคำพูดอ่ะอ๋อ
โอ้โห
โอเคถ้าพร้อมแล้วภาพต่อไปค่ะ
อุ้ย
อุ้ยนี่ยากเลยอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
พี่ปานธนพรหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ดู กันเป็นคนชอบติดตามศิลปินใช่ไหมคะ
ครับชอบ คือมุมนี้ผมมองไม่ค่อยเห็นขนาดเท่าไหร่
อ๋อ โอเคโอเคให้อภัยได้ขอคนที่จะตอบ คือด้วยความที่เก้าอี้เราลุกลำบากอะเนาะ อยากได้ใช่ป่ะอยากได้จ้า
น้องเขาเตรียมพร้อมคนนี้เตรียมพร้อมตลอดเวลา
ก็เริ่มตอบ คุณพี่อ่ะคุณพี่เร็วอ่ะแต่คุณพี่ไม่ลุกได้หนูให้อยู่
อ่า
ใครคะ พี่เบิร์ดธงชัยเฉลย
เย้
ถูกต้อง
โอ้พี่เบิร์ดนี่เอง
ง่ายอ่ะง่ายพี่เมื่อกี้มองเป็นใครนะ
พี่ปานธนพร
พี่ปาน
ใกล้เคียงสุดๆเลย นะ ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินไม่ต้องหัวเราะแบบเขินเรามีเพื่อนอยู่ค่ะ
ครับผม โอเคโอเคโอเค
แต่ที่จะให้กำลังใจกันเสมออ่ะภาพต่อไปค่ะ
ใครคะ
อ่ะอันเนี้ยนิ่งกันเลยใครตอบได้ยกขอคนที่ยังไม่ได้ตอบขอคนที่ยังไม่ได้ตอบ
อ่า ผมว่าอันนี้มีผิดอ่ะมีผิดอ่ะเนี่ย
หนึ่งสองสามด้านหลังค่ะใส่แว่นคุณพี่ ยกแล้วไม่ต้องอายค่ะใครคะ
ใครคะ
อะไรนะ
อะไรนะคะ
มินพิชยาถูกหรือ
เฮ้ย
ถูกไหม
ไม่
ถูกต้อง
เฮ้ยถูกต้องเย้
มีเส้นสายป่ะครับเนี่ย
เธอนั่งหลังตรงนั้นเธอมีแอบมีใครกระซิบบอกเธอหรือเปล่า
ก็คือ เก่ง
สั้นๆสั้นๆแล้วเข้าใจได้ด้วยจริงๆตอนนี้เราเล่นตอนที่เราเล่นเราทายผิดนะ
ครับ สั้น
ซับประมาณ3 รอบเดาไม่ถูก
ๆทายเป็นใครครับ
ตอนแรกเราทายเป็นใหม่ใช่ไหมใหม่เป็นน้องใหม่ ผิด
ใหม่
ใหม่ดาวิกาไม่ใช่
พี่กา
เนื้อใหม่ ครับ
น้องใหม่แหมกันพาเป๋ตลอดเลย
ครับผม
อ่ะโอเคค่ะภาพต่อไปค่ะ
โอ้
หยุดหยุดในเมื่อถ้าทุกคนรู้เยอะขนาดนี้
ผมดูจากทรงแล้วเนี่ยนะฮะ
ทรงอะไรคะ
ทรงแบบทรงผมทรงแว่นอะไรเงี้ยผมว่ามันต้องเป็นคนที่แบบ
อ๋อ
เตี้ยๆหน่อยครับ
เดี๋ยว เตี้ยในมาตรฐานกันนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณนี้แหละ
เท่าไหร่ของกันคะที่เทียบว่าเตี้ย
เท่าไหร่คะ
ก็เท่าผมนี่แหละครับเตี้ย
นั่นมันเท่าตัวเองนะ
ครับ
คนที่จะตอบขอคนที่
แต่ดนตรีมันแล้วกัน
คนที่เขาเต้นกันเลยนะตอนนั้น
ยืนขึ้นหมุนตัวกระโดดตบ
น้องคนเสื้อขาวนี่เลยครับผม
เธอทำได้ทุกอย่างที่เราบอกชื่อ
คุณได้สิทธิ์นะเดี๋ยวนี้ เอาผิดครับผิดครับ
ผิดค่ะผิดค่ะอันนี้ไม่ใช่ตั๊กแตนชลลานะคะอ๋อ
ผิดครับเปลี่ยนคน เขาบอกชื่อตัวเอง
โอเค
อ่าค่ะ
ชื่อคำตอบเลยคะ พี่เล็กถูกต้องถูกต้อง
ไม่
ถูกต้องนะคะรับของรางวัลเลยภาพต่อไปมาเลยค่ะ
โอ้
โอ้
อันนี้ต้องอยู่ในวงการกีฬาแบดมินตันนะครับถึงจะรู้
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่
เป็นคนที่พึ่งได้จริงในทุกๆด้านไม่ว่าจะดนตรีหรือการกีฬานะ
ครับผม
คนที่จะตอบขอคนที่ชูอะไรก็ได้ที่เป็นสีชมพูที่ไม่ใช่ค้อน สีชมพูที่ไม่ใช่ค้อน กระเป๋าสีชมพู
ชนะ
ชนะคำตอบคือ
ตอบอะไรคะ
โรนัลโดดิคาปิโอครับ
อันนั้นลีนะอันนั้นลีโอนาโด
อ๋อลีโอนาร์โด
ใครนะคะ โรนัลโดโอเค
ครับผม
ตอบผิดตรงสำเนียงค่ะ เราจะมีสำเนียงที่ถูกต้องเชิญค่ะ
คริสเตียโนโรนัลโด
ย่า โอเคเฉลยมาค่ะถูกต้องเย้
คือผมว่าสำเนียงผมกระแดะมาก ครับ
เราต้องการแบบนั้นภาพต่อไปมาค่ะ ดูง่ายเนาะ ดูง่ายไปดูง่ายไปขอคนที่จะตอบต้องเมย์
ผมว่าดูจากทรงลูกตาเนี่ยแม้จะเป็นไอตีที่ไหนสักคนหนึ่ง
ลักษณะดูถูกกันดูสนิทดีทีเดียวเชียวอ่ะ แบงค์ร้อยหนึ่งใบชูขึ้นมาใครควักแบงค์ร้อยก่อนเร็ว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 เนี่ยโอเค
โอ้โห
คุณพี่เขาเร็วกว่าคุณพี่เขาเร็วกว่าใครคะ
ชนะ แล้วเอาแบงค์ร้อยนั้นมาให้ผมครับผม
เดี๋ยวไม่ใช่ค่ะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะเรารับแบงค์พันเท่านั้น
ไม่ใช่
ใครคะ
ใครนะคะ
โตโน่ถูกไหม
ถูกต้อง
ถูกต้องโอเค รับของรางวัลเลยนะคะภาพต่อไปมาเลยค่ะ
เออ
โอ้โหอันนี้ น่าอยู่ในผมว่าอยู่ในแก๊งสามชาคนหนึ่งคนใดคนหนึ่ง
ใค ร เอ๊
นี่ไงน่าจะไปเล่นตลกได้
ถูกอันนี้เป็นอาชีพเสริมที่ร้องเพลงทุกวันนี้อยู่หมูกระทะอ่ะใครตอบได้ขอท่าเต้นค่ะ อย่าคิดว่าไม่มีใครกล้าคำตอบคือ ทรายเจริญปุระ
ไม่ใช่
อ๋อ
เล่นแทนผมแล้ว
ทรายอะไรคะ
ใส่
กำลังทรายเอาเฉลยมา ถูกต้องทรายปักแจซัง
เออ
อ่า
นั่นเองใครจะไปรู้ชื่อจริงนะ
นั่นสิครับ
ดูยากเชียวอ่ะภาพต่อไปมาเลยค่ะ
เออ
เฮ้ย อันนี้คล้ายหลายหลายมุมคล้ายหลายคนคล้ายหลายคน
ใช่ใช่
ใครตอบได้ ขอท่าเด็ดเขาหน่อยดิ ท่าที่เป็นเรื่องฮิตของเขาอ่ะ นางตัวจริงนางเป็นตัวจริงคือ
คือ
มาริโอไหนดูเฉลยหน่อย
อ่า
ถูกต้อง ด้านหน้าจะงงว่านางทำท่าอะไร
ใช่จริงๆแล้วชื่อผมออกเสียงว่า Mark
แล้วอะไรต่อคะ
แล้วคนเรียกผมว่า Mark ก็มีคนเดียวคือ Daddy
Yeah
ผมได้แค่นี้ครับ
เพราะว่าที่เหลือนั่นก็ฟังไม่ออกแล้วล่ะมันยาวโอเคหน้าต่อไปค่ะ
ครับผม โอ้ ไอดอลผม
ไอดอลไอดอลไอดอลชอบเลยเชื่อว่าเป็นไอดอลเล่นทุกมุกทุกเม็ดเลยคนที่จะตอบขอคนที่ ใส่ข้อมือข้างซ้ายค่ะ น้องคนนี้น้องคนนี้
น้องจะ
เอาจนได้เอาจนได้ชูทุกข้อเลยใครคะ นางเจ้าทองค่ะไหนดูเฉลยหน่อยถูกต้องนะคะอ่ะดูภาพต่อไปเลย
ใคร
ใครตอบได้ขอท่า ขอท่า ตอบเล่นไปยังเนี่ยได้ไปยังได้ไปยัง
ยังค่ะยังน้องคนนี้ยัง
อยากงงงงงง
ยังนะฮะ
ดิฉันจำได้ยัง
งงอยู่ น้องเขาทำท่าว่า
อย่างนี้ค่ะพี่มาก
พี่มากค่ะ
อันนี้ผมไม่รู้จริงเนี่ยอันนี้ผม
ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้จริง
ไม่รู้ทำงานเยอะหรืออะไร
คือ ดูจากแบบปิดหน้านี่คือคุณนึกว่าสนยุค
คือ
แต่ว่าคือไม่ดูผมนะแต่ว่าไม่รู้แล้วอันนี้ไม่รู้แล้ว
ช่วยอัดเสียงเมื่อกี้แล้วไปเปิดให้เขาฟัง ไปบอกเขาเหมือนส่วนยุคตายแล้วอ่ะดูเฉลยหน่อย ใหม่ดาวิกาหรือว่าแม่นาคของเรานั่นเองเนี่ยที่รับบทเป็นนางนาคถูกต้องถูกต้องรับของรางวัลเลยค่ะ อ่ะส่งต่อภาพต่อไปค่ะ
โอ้โห
โอ้ อันนี้
อ่ะคุณพี่เขาบอกกระเป๋ามาก่อนจบไหม
ชัดเจนไหม ถูกต้องกระเป๋ามาก่อน
ค่ะ
ขอคนที่ตอบได้ขอเด็กในสังกัด3คนณเดชน์ ยาย่า5 4 3
สอง
ฮะ หมากถูกต้องหมากไม่ใช่มาร์คไม่คนละคนคนละคนนะ
มา
ถูกต้องครับ
เราอย่าสับสนกันอันนี้เป็นหมากนะคะถูกต้องเปิดมาเป็น พี่หอยนั่นเอง
ไม่ใช่ครับพี่เอสุภชัยครับผม
แหมเหมือนกันมาก เหมือนกัน ยาย่าไม่ใช่เด็กเอาคืนอ๋อไม่เป็นไรเราให้แล้วไม่เป็นไรมีใครตอบได้อีก
ให้อะไร
ธันวา ใช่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 เอาเราขออีกหนึ่งชิ้นค่ะ
รางวัลได้ไปด้วยครับ
ทีมงานงงนิดนึงเพราะดิฉันก็รีบเหมือนกันงง
โอเค
อยากให้มันตื่นเต้นอ่ะภาพต่อไปค่ะ
ภาพต่อไปค่ะ
ไม่ปิด
คนนี้ดังมาก
ด้วย
นางดังจริงนางดังจริงนางดังจริง
ดังมาก
คนที่จะตอบได้ขอวลีเด็ดของนางหนึ่งประโยคค่ะ ยกมือแล้วพูดมาเลยค่ะ เนยจะไม่ทนเพราะทำไมคะ
เพราะ
เนยน้องเนยสั้นไปนิดนึงนะคะ5 4 3 2 action
ตอบไม่ถูกแล้วค่ะพี่
เนยจะไม่ทนเพราะ เนยรักโลกถูกต้องค่ะ เฉลยมาเลย น้องเนยรักโลกนั่นเองน้องเนยโลกสวยรู้จักไหมคะ
แนวรักโลก
รู้จักตอนนี้ครับ
รู้จักเพิ่งรู้จัก
รู้จักก็รู้จัก
ตายแล้ว
จริงๆ ก็เป็นคนจริงใจก็เพิ่งรู้จัก
ตายแล้วเขาดังมากนะ
ครับผม
น้องกันต้องลองไปเปิดดูเขาเป็นผู้หญิงโลกสวย
เขา แล้วครับ
ใช่น้องเนยรักโลกน้องเนยไม่ทานผักเพราะอะไรคะ
อ๋อ
เพราะว่ามันทำลายสิ่งแวดล้อม นางน่ารักโอเคเราปิดดีกว่านะคะเราเปลี่ยนจบแล้วหนึ่งเกมของเรา
ครับผม มีอีกเกมหนึ่ง
มีอีกเกมหนึ่ง
มีเกมหนึ่ง
อ่า
มีเกมหนึ่งแต่เกมนี้ น้องกันก็น่าจะรู้จักดีน้องกันรู้จักเกมวัดดวงไหมคะ
รู้จักครับ
ปกติแล้วเป็นคนมีดวงมากน้อยแค่ไหน
เป็นคนมีดวงค่อนข้างจะไม่ค่อยมีดวงเรื่องแบบเรื่องแบบจับฉลากหรืออะไรพวกนี้ไม่ค่อยมีเลย
คือแห้วตลอด
แห้วตลอดไม่เคยมีชื่อเรา
โอเคของรางวัลของเรารอบนี้ นี่
โอ๊ยเปลี่ยนน้องเขาจะเปลี่ยนไม่ทันนะต้องบอก
ทำไมดูดีกว่าอันนั้นนะครับ
ก็เมื่อกี้มันง่ายไงแต่นี้เราจะใช้ดวงล้วนๆถูกต้อง
อ๋อนี่ยากขึ้น ยาก
ต้องขอคนที่มากับดวง
ของรางวัลดีตามความยาก
ถูกต้องค่ะ
ครับผม
ตามดวงตามหน้าตาอย่างนี้
ตามดวงตามดวง
เอาละค่ะใคร
อันนี้เป็นนกนกยิ้มแล้วก็เป็นแก้วสวยๆจากเมืองไทยนั่นเองโอเค เกมวัดดวงเมื่อสักครู่ถามน้องกันไปแล้วว่าปกติ ดูไม่เป็นคนไม่ค่อยมีดวง
ไม่ค่อยมีดวงครับ
นะแต่วันนี้เราจะมาหาคนดวงดี
อ่า
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกติกากันค่ะฝากของรางวัลก่อนนะคะ กติกาแรกเราจะเล่นเป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบเล่นกันเป็นไหมคะ เป็นนะเป็นกติกาสากลโลกค้อนกรรไกรกระดาษใครออกเลิฟมาตีนะคะความรักชนะทุกอย่างอย่าเล่นอย่าเล่นนะอย่านะ โอเคพร้อมนะเดี๋ยวการเล่นกับเราด้วยเดี๋ยวการเล่นกับเราด้วย
โอเคพร้อมครับ ผมเล่นด้วยนะโอเคครับ
เราชูออกมาเลยว่าเราออกอะไรชัดเจนขอความซื่อสัตย์ด้วยนะเราจะมาปุ๊บพอกติกาออกมานี้ อย่านะอย่านะถ้าพร้อมแล้ว1 2 3ค้างค้าง
ไว้
ค้างไว้ ก็จะมีทั้งกระดาษกรรไกรค้อนข้างหน้าส่วนใหญ่จะเป็นค้อนและกรรไกรเป็นส่วนใหญ่
ถ้าใครเปลี่ยนขอให้
ขอให้
ขอให้ เลยคะ
ไม่ให้เปลี่ยนไงครับแค่นั้นเอง
โอเค ยืนใช่ไหมคะให้ยืนทุกท่านเลยเนาะยืนเลยทุกท่านยืนยืนยืนใช่กติกาเราต้องยืนยืนค่ะยืนทุกท่านเลยค่ะ
ยืนทุกท่านครับยืนทุกท่านครับ
ใครไม่ยืนถือว่าอายุเยอะนะคะ
ถ้าใครไม่ถือว่าตกรอบแล้ว
ยัง
ยัง
เดี๋ยวเขาจะดูเร่งเขาไปนิดหนึ่งยืนเลยค่ะยืนยืนและชูไว้ชูสูงสูง
ครับ
กติกาแรกของเราค่ะสำหรับเกมวัดดวง ใครออกกรรไกร ใครออกกรรไกรบอกไว้ประมือหน่อย
ให้ไปได้
ตกรอบ เย้
ตกรอบทำยังไงนั่งลงไป
นั่งลง และเดิน ออกไปเลยอย่า
ยัง
ใจร้ายไป
ครับใจร้าย
นั่งลงเฉยๆคนที่ออกกระดาษค้อนยืนไว้ค่ะ ยืนไว้ยืนไว้ยืนไว้เก็บมือได้เก็บมือได้กติกาต่อไปของเราเก็บมือได้เก็บมือได้ กติกาต่อไปค่ะ วันนี้ เราแต่งตัวกันมาหลากหลายสีมาก
อ่า มาละมาละ
แล้วกติกาอันนี้ไม่ได้ตั้งเองนะคะเรามีโพยมาเราจะหาว่าเราแกล้งเราไม่ได้แกล้งนะเราอ่านตามนี้เลยวันนี้ใครใส่เสื้อสี ขาว
ใครใส่สีขาวบ้างคะยกมือ
ตกรอบ
อ่า
คือแล้ว
อันนี้ตกไหมขาวดำ
ขาวดำได้ไหมคะทีมงาน ขาวดำได้
โอเคงั้นถ้างั้นขาวแดงก็ได้
เป็นลายขาวได้ ขาวแดงขาวแดงได้แต่ถ้าขาวล้วนตกรอบมีลายมาตกหมดค่ะ
ขาวแดงก็ได้
เสื้อยืดสีขาวข้างหลัง
สีขาว
นั่งหรือยืนคะนั่งลงไปเลยค่ะอย่าเนียนอย่า
นั่งลงค่ะ
ครับผม
เนียนโอเค กติกาต่อไปค่ะ วันนี้เราก็มีคนแต่งตัวมามากมายหลากหลายเช่นเดียวกัน
มาอีกแล้วครับ
กันอยากเล่นกับเราไหมคะ
อยากเล่นมากครับ
กติกาต่อไปค่ะ
ใครที่ใส่ แว่นตา
ต้องฟังว่าตกหรือเข้า
เออ
ใครที่ใส่แว่นตา
ไหนมีใครใส่แว่นบ้าง
ยกมือค่ะ
ยกเลยค่ะเอาที่แว่นที่อยู่กับตัวตอนนี้ค่ะใครไม่ใส่ไม่ต้องหาค่ะเพราะ
อ่า
เอาที่ใส่ตอนนี้
เราใช้ดวง ยกมือยกมือขอคนที่เข้ารอบอยู่นะคะยกมือยกมือ เยอะอยู่นะ
ใครที่ใส่แว่นตา ตกรอบครับ
อ่า
คือแล้วเขาก็รู้สึกและฉันสายตาสั้นฉันก็กลายเป็นคนดวงซวย
เออ ผิดตรงไหนเนี่ย
ผิดตรงไหน
ครับ
โอเคข้อต่อไป
เฮ้ยผมจะเข้ารอบอยู่นะ
ยังอยู่ไม่มีอะไรสักอย่างนี้ที่ตรง
โอเคโอเค
แล้วกันต้องเล่นด้วยนะในทุกๆข้อ
เล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย
กติกาข้อต่อไปค่ะเวลาเชียร์คอนเสิร์ตเราจะมีการยกย้าย
ไอโย everybody
ถูกต้อง
ครับ
ขอท่าที่ค้างไว้เวลาเราเชียร์เราแบบเย้1 2 3ค้างไว้ค้างไว้ยกขึ้นมายกแล้วค้างไว้ปากไม่ต้องโอเคตัวเมื่อย
อ่า
แต่เป็นคนน่ารักทำตามกติกามากค้างไว้กติกาของเรามีอยู่ว่า ใครชูมือขวา ใครชูมือขวา เข้ารอบ เพราะฉะนั้นซ้ายนั่งลงไปค่ะ
ซ้ายนั่งลงค่ะ
ไม่ต้องงงค่ะใครชูซ้ายนั่งลงเลยจ้ะคุณตกรอบ
อ่า
ใครซ้ายนั่งลงใครซ้ายนั่งลง
ผมว่าวันนี้ผมมาละดวงมาละดวงมาละ
โอ้ มาเนี่ยมากระดวงมากระดวง
อ่ะ
เอามือลง กติกาข้อต่อไปอาจจะดูโหดร้ายไปสักนิดนึงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทีมงานเป็นคนคิดนะคะ
ไม่ใช่ความผิดของพวกเรา
ถูกต้องฟังให้ดีๆใครที่
ค่ะ
นั่งอยู่แถวดังต่อไปนี้ สวยยกแถวนะคะ
โอเคนะ
ดวงผมมาแล้ว
เดี๋ยวเราอยู่บนเวที
เราอยู่ดี
เรารอดแน่
รอด
พร้อมไหมคะ เชิญน้องเบลค่ะ
ท่านที่นั่งแถว A C E D I K M O ตกรอบค่ะ
เรียบร้อยกันเป็นแถวครับ
โอ้โห เป็นแถวจริงๆ
ทวนนะทวนนะ A C E G I K M O ตกรอบคุณพี่อยู่แถวอะไรคะ
อย่าให้เห็นว่า
N นะเก๋ๆก็คือสลับกันเอ๊ะเดี๋ยวก่อนอ๋อตกทั้งแถว
อ่า
ตกทั้งแถวใครยืนมาในแถวนี้
สมน้ำหน้า ใช่
ครับผม
ไม่ได้รู้เลยคุณพี่แถวอะไรคะ
ไม่ได้พี่เลย
ขอสำเนียงหน่อยค่ะ เอา คือไม่เข้าใจ เป็นตามกันหรือเป็นกันอยู่แล้วคะอ๋อตามกันสำเนียงตามกัน
เป็นตามกัน
ขอบคุณมากๆครับ
ขอดูตัวอย่างหน่อยค่ะ
เอา
หนังไม่ธรรมดานะ
จะลิ้นออกมาเยอะทำไม
ไม่สำเนียงต้องได้สำเนียงต้องได้กติกาข้อต่อไปค่ะ
ครับ สำเนียงต้องได้ครับ
ดิฉันเห็นแล้วแหละ
คืออันนี้ก็เป็นกติกาที่ เราได้อยู่เราได้อยู่เรายังได้อยู่
จริงอ่ะ คือผมว่าผมเลิกเล่นดีกว่าโกงมาแล้วอันเนี้ย
ไม่กติกาเนี้ย มันต้องเป็นตามนะ ใครที่มีคนนั่งอยู่ข้างขวาเรา ดูคนขวาเราค่ะ
คนขวาเราคนขวาเรา
จะนั่งจะยืนอยู่เขาจะตกแล้วไม่เป็นไรใครอยู่ขวาเราที่เป็น ผู้ชาย
อะ เออ ไอ้ยะ
คนขวาเราใครเป็นผู้ชาย คุณ ตกรอบ
โอ
โอ้
้
ไม่มีเลยเหรอ
เขาหันมามองแล้วเขาก็นั่งลง
ใครมากับแฟนนี่ทะเลาะกันเลยนะ
ไม่ แล้วคุณพี่อ่ะยืนอยู่คนเดียวทั้งแถวอ่ะแล้วก็นั่งลงไปละคุณพี่นั่นแหละไม่ต้องมองใคร
ไม่คุณพี่เสื้อ
อ๋อคุณพี่ถือกล้องยังอยู่ใช่ไหม
ลายตาราง ไม่
หนูงงแล้วเนี่ยสรุปใครเล่นเกมใคร
คุณพี่น่ะคนนั้นแหละค่ะเสื้อลายตารางสีขาวขาวฟ้าข้างๆเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคะ ผู้ชายก็ควรจะ
เพราะฉะนั้นคุณ
ตกแล้วค่ะ
ตกรอบ
คนนี้ฮะ
เขางง
เสื้อสีชมพู
คุณพี่เสื้อสีชมพูคุณข้างขวาคุณพี่เป็น
โอ้
ผู้ชายเพราะฉะนั้นคุณพี่
ใช่ ตกแล้วค่ะ
ตกรอบส่วนคุณพี่ยังอยู่ค่ะเราเป็นแค่คนข้างเขาเราไม่เกี่ยว เรายังได้อยู่นะ
ครับ
โอเคกติกาข้อต่อไป วันนี้ใครมีเงินโชว์ขึ้นมาขอเป็นแบงค์ค่ะ 1 แบงค์เท่านั้น
ขอเป็นแบงค์ค่ะ จุกขึ้นมาเลย
การเล่นด้วย กัน
คือเมื่อวานนี้แฟนคลับให้มา
อ๋อ
ผมไม่ได้ซักกางเกงครับเลย
ไม่ ต้องบอกถึงว่าความไม่ซักกางเกงด้วย
ครับผม
เร็ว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 ใครยังอยู่
ชูขึ้นมาชูขึ้นมา
ชูแบงค์ชูสูงสูง
สูงสูง
เราจะดูกันเลยแหละว่าตอนนี้แหละใครพกกันเท่าไหร่
ใครรวยก็ตอนนี้แหละอ่ะ
ผมว่า ไม่ได้อยู่ออกมาแล้ว
เออ
เหมือนจะตกรอบไงไม่รู้
น่ารักน่ารักอยู่ยังเป็นใบแดงอยู่
โอเค
เราชูด้วยความมั่นใจกันเราหยิบมาละ
เออ
ชูขึ้นมาสูงสูงค่ะ กติกาของเรามีอยู่ว่า ใครชู สูงกว่า มันไม่เกี่ยวค่ะมันอยู่ที่มูลค่า
เออ
สูงกว่า100สูงกว่า 100ไหมคะ
ใครชูกว่า 100 บาท
เข้ารอบ100ยังได้อยู่
เออ
100ยังอยู่ในเกณฑ์เพราะฉะนั้นใครที่ชู20แบงค์ละ50นั่งลงนะคะเราไม่นับคุณนะคะนั่งลงนั่งลงเลยค่ะโอเค
บ่งบอกถึงฐานะมาก
ถูกต้องเราแยกชนชั้นเลยทีเดียวกันยังได้อยู่วันนี้มีดวงวันนี้มีดวงเอาเก็บเลยเก็บเงินค่ะไม่เก็บเดี๋ยวทีมงานเราจะเดินไปเก็บแทนนะคะ
ยังได้อยู่โอเคผม ใกล้หมดยังเนี่ย
อย่าอีก3 ข้อเพราะว่าเรายังมีพูด
อีก 3ข้อโอ้ยยังมีลุ้นยังมีลุ้น
เหลือกี่คนขอดูหน่อยยกมือขึ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
เออ ทำไมแถวหน้าดูโล่งๆยังไงก็ไม่รู้
12 13 เฮ้ยเหลือ
เขาตกทั้งแถวครับตกทั้งแถว
อ๋อ ตรงนั้นแหละ
ดุงคือวืดอะตอนนี้
วืดวืด
วืด
ครับ
ชูมือค่ะชูมือไหนนับหน่อยกติกาข้อต่อไปใครใส่กำไลมา ตกรอบ ตกรอบค่ะ
มั่นใจมากถึงใส่มา
ชูด้วยความมั่นใจ สามคนนั้นใส่มาปะนาฬิกาไม่เกี่ยวลูกเป็นกำไลเท่านั้น
กำไรปะคะ นาฬิกาเหรอ โอเค
โอเค
ดวงดีจริง
นาฬิกายังได้อยู่ยังได้อยู่
เออ
ข้อต่อไป วันนี้เรามีการแต่งตัวหลากหลายสไตล์เลยทีเดียว
มาอีกแล้วครับผม
เดี๋ยวอยากจะบอกว่ามีแต่สาวๆอ่ะจริงๆผู้ชายไม่มีเลยอ่ะเออ
เห ลือแต่สาวๆ เขาหมดแล้วไง
เอาเหรอ
วันนี้สาวๆเยอะกว่า
ใครเป็นผู้หญิงตกรอบ ไม่ได้
ไม่ใช่ละ
ผมได้คนเดียวเลยชนะคนเดียวไม่ได้ไม่ได้
ชนะคนเดียวไม่ได้นะไม่ได้นะใครที่ใส่กางเกงขา ยาว
ขายาวใครใส่ขายาวยกมือค่ะ
ใครใส่ขายาว อ๋อมีคนใส่ขาสั้นคนเดียวเหรอ เอ้ยนี่ก็ใส่ขาสั้น
อ๋อน้องคนนี้ใส่ขาสั้น
เพราะฉะนั้น
อย่าบอกนะ
คนที่ใส่ขายาวมา
อย่าบอกนะ
เข้ารอบ
ขาสั้นตกรอบค่ะ
ขาสั้นขาสั้นนั่งลงเลยค่ะใครขาสั้นอะไรคะ
แสดงว่าเรา
สามส่วนถือว่าขาสั้นค่ะ กระโปรง ถือว่าสั้นนั่งค่ะอันนี้ตัวหรือกระโปรงคะทีมงาน อ๋อกระโปรงกระโปรงกระโปรงไม่เกี่ยวกับตัวเขานะ
ครับ
อ่ะ
เหลือกี่คน1 2 3 4 5 6 7 8โอเค8ท่านเชิญด้านหน้าเวทีเดี๋ยวนี้เลยค่ะ เย้ เร็ว